ชื่อร้านก็คือร้านนรินก้อยขมต้มแซบครับ ชื่อนายนรินทร์นาตะครับ สถานที่ตั้งคือ หน้าเทศบาลตรงข้ามกับสวนสุขภาพเต้นอาราบิกครับผม ประวัติความเป็นมาของร้านตอนแรกก็ขายอยู่ตรงสวนอาหารมารินครับตั้งแต่เพิ่นพระท่านได้เฮ็ดโรงแรมขายมาประมาณ 7-8 ปีครับแต่ที่นี่เพิ่นสร้างโรงแรมครับผมก็เลยได้ย้ายมาอยู่ตึกนี่แหละครับ13 ปีแล้วครับ ตอนมาย้ายมาอยู่นี่ก็มีขายลาบก้อยซอยแซ่ต้มแซ่บอูเพียย่างลวกจิ้มเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอด มีประมาณ 4-5 โต๊ะครับผมสภาพบรรยากาศมันบ่แม่นธรรมชาติปานใดนะครับเพราะว่ามันเป็นตึกนะครับนะส่วนมากลูกค้าก็มีแต่พวกข้าราชการนะทำงานบริษัทจังซี่นะครับมานั่ง ที่มาของวัตถุดิบผมก็สั่งอยู่ในตลาดเป็นขาประจำเพิ่นนะครับเพิ่นได้จัดเตรียมไปทางเฮาก็ไปเลือกเอาจังซี่นะครับ เวลาเปิดก็6 โมงเช้าฮอด5 โมงแลงครับ ช่องทางการสั่งอาหารนะครับส่วนมากก็เป็นของแกร็บฟู้ดครับลูกค้าประจำเฮาที่ว่ามาบ่ได้นะครับแถวใกล้ๆละแวกเอ็กโปบกสจังซี่นะครับเฮาให้เบอร์โทรเพิ่นไว้เฮาก็ไปส่งสินะครับใกล้ๆเบอร์โทรศัพท์ 0634136539 ครับ เมนูที่เพิ่นมักสั่งก็ก้อยเสือขวงสินะครับอูเพียต้มแซ่บกับย่างเสือ นรินก้อยขมต้มแซ่บสดสะอาดอร่อย